สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World ฮัลโหลเพื่อนๆแอดเสียงแจนมาแล้วค่ะ คลิปนี้พวกเราจะมาเริ่มกันที่บรรยากาศการไปสัมภาษณ์ที่คลื่นวิทยุ SBS Radio ของเบมอนในช่วงรายการพักโซฮุน Love Game ซึ่งมีตอนหนึ่งที่ทางรายการเปิดเพลง Dream แล้วเจ้าทิกกี้ก็ทำท่าล้อเลียนตัวเองตอนที่ร้องไห้หนักมากด้วยค่ะแหมแหมแหมตรงคอนเซปต์อย่ารอให้ใครล้อ ล้อตัวเองเจ็บน้อยกว่า เล่นตัวเองเขินน้อยสุด และแน่นอน พอมาออกรายการวิทยุทั้งที น้องๆเบมอนก็โชว์ร้องสดเพลง Forever กันไปเลยค่ะ ฟังเสียงน้องๆร้องเพลงสดทีไร มันชื่นใจทุกที ฟังกี่ครั้งก็ขนลุกว่า Queen of My Lord ของจริง เสียงสดพลังสดสะใจแม่สุดๆ ร้องได้เพราะเป๊ะปังอย่างกับเปิดแผ่นเลย และจากการสัมภาษณ์นี้ทำให้พวกเราได้รู้ว่า น้องๆเบมอนอ่านคอมเมนต์จากแฟนๆ หลังจบการแสดงแต่ละครั้งด้วยนะคะ และ member ที่อ่านคอมเมนต์แฟนๆ นั่นก็คือ AHYEON ค่ะ โดย AHYEON บอกว่าจริงๆ แล้วทุกครั้งหลังจากการแสดงหรืองานแฟนมีต member แต่ละคนก็จะมีตารางงานของตัวเองค่ะ บ่อยครั้งที่พวกเราจะตรวจสอบปฏิกิริยาของแฟนๆ ด้วยความอยากรู้ ซึ่งดูเหมือนว่า member ทุกคนก็เช็คกันหมดนะคะ ด้วยความรู้สึกอยากรู้ว่าแฟนๆ จะมีผลตอบรับอย่างไรกับเบมอน และการที่ได้เห็นคอมเมนต์ตอบรับในเชิงบวก มันทำให้วันทั้งวันของพวกเราสดใสขึ้นจริง ๆ ค่ะเงอเงอเงอทุกคน AHYEON อ่านคอมเมนต์หมดเลยนะคะ และน้องก็ดูตลอดเลยด้วย ซึ่งแอดเชื่อว่ามันจะต้องมีทั้งคอมเมนต์ดีๆ และคอมเมนต์แย่ๆ แต่แอดก็ขอให้ AHYEON เลือกอ่านแต่คอมเมนต์ดีๆนะคะ เอาคอมเมนต์เชิงบวกเหล่านั้นมาเป็นพลังใจให้ AHYEON ไม่ไขว้เขว และยังทุ่มเทตั้งใจพยายาม ไม่ทิ้งความเป็นตัวของตัวเอง พวกเราเบมอน stan ทุกคนจะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทั้ง AHYEON และเบมอนทั้ง 7 คน ดังนั้นพวกเรามีหน้าที่ที่จะเผยแพร่แต่ความคิดเห็นเชิงบวกให้กับเบมอนนะคะ ได้โปรดมาส่งพลังงานดีๆ energy ที่ happy ให้กับเบมอนกัน พวกเราจะมาทำให้วันของเบมอน มีแต่ความสดใสมากขึ้นในทุกๆวันกันค่ะ มาต่อกันที่การ predict หรือการคาดเดารางวัลต่างๆ ในงานดนตรีสุดยิ่งใหญ่ของเกาหลีในปีนี้อย่าง Mama Awards ปรากฏว่าเบมอนมีโอกาสที่จะชนะรางวัลนี้ในสาขา Best Music Video จาก MV เพลง Cheat ค่ะ อ่ะนอกจากที่ช่วงนี้พวกเราจะมุง fancam กันแล้ว ก็อย่าลืมมาโฟกัสที่ MV เพลง Cheat กันด้วยนะคะ มา stream Cheat ใน YouTube Spotify Apple Music รวมถึงใครที่เป็นสายตัดต่อก็มาสร้าง Shorts YouTube โดยใช้เพลง Cheat ของเบมอนเป็น background ประกอบกันเยอะๆเลยนะคะ เพราะรางวัลนี้มีโอกาสน่าลุ้นมากๆเลยค่ะ พวกเรามาพาเบมอนไปคว้ารางวัลนี้ให้ได้ด้วยกันนะคะ เอาลุย พอพูดถึงเรื่องมิวสิกวิดีโอแอดก็ขอพูดถึง MV Forever กันซักหน่อย โดย part ที่คนกดย้อนดูมากที่สุดเป็น part แรปไฟลุกกับเต้นไฟแลบของ ASA และชิกิต้าค่ะ โอ้ยกรี๊ดมาก ก็ของมันจึ้งจริง ก็ต้องกดย้อนดูมันหลายๆรอบ ดูมันจนกว่าจะสาแก่ใจค่ะ ส่วนงาน TMEA Festival ที่เบมอนจะไปร่วมแสดงนั้นทางงานก็ออกมาประกาศแล้วค่ะว่าสามารถรับชมได้ทาง Weverse Live โดยน้องๆเบมอนจะแสดงเปิดในวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 20 นาทียังไงมารอชม perform ของเบมอนไปพร้อมๆกันกับแอดนะคะ และนี่ก็เป็นข่าวคราวในคลิปนี้ที่แอดมาฝากนะคะ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็เมนมาได้เลย ทั้งเรื่องการไปช่วยกัน stream และเรื่องคอมเมนต์ต่างๆ ซึ่งแอดเชื่อว่าเด็กๆของพวกเราเบมอนของพวกเราแข็งแกร่งพอ และมีจุดยืนเป็นของตัวเอง โลกนี้มันโหดร้ายก็จริง แต่แอดมั่นใจว่าเบมอนจะผ่านมันไปได้ค่ะ ทุกอย่างในโลกนี้มันเปลี่ยนแปลงเสมอ เราอาจจะได้รับความเจ็บปวดจากชีวิต แต่จงเรียนรู้จากความเจ็บปวดนั้น จงอย่าหยุดที่จะเติบโต แล้วสักวันพวกหนูจะประสบความสำเร็จค่ะ แอดขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทั้งเบมอนลูกสาวสุดที่รักทั้ง 7 ของฉัน และรวมถึงเพื่อนๆในช่องนี้ด้วยนะคะ ที่ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรมาก็ตาม จะมีพวกเราที่อยู่เป็นเพื่อนกัน และคอย support กันตลอดไป ถึงกำลังใจจากแอดนี้จะเล็กๆไม่ยิ่งใหญ่ แต่สัญญาว่าจะมีให้ตลอดไปแน่นอนค่ะ ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี เป็นวันที่สดใสของเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ และแชร์ไปให้คนที่เพื่อนๆรักได้ฟังกันด้วย กด subscribe ไว้แล้วพวกเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ดูแลรักษาสุขภาพ take care ใจกันด้วยนะคะ รักมากๆเลยไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta.